สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยกับท่านผู้ชมน้าหนุ่ยไปเฮ็ดบุญอยู่วัด ไปกราบหลวงปู่พญานาค ปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมากับท่านผู้ชม ตกแลงมาฝัน ฝันเห็นปู่พญานาคนำมาหอดบ้าน มาเกี่ยวตนเกี่ยวโตท่านผู้ชม มาเกี่ยวโตนั่นโตบักใหญ่หนึ่งเกี่ยวโตแล้วก็ แปลงกายเป็นผู้หญิงกับผู้ชายค่ะท่านผู้ชม บอกเลขให้โชคน้าหนุ่ยบอกเลข3โตวกับ2โตวค่ะ จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับน้าหนุ่ยพร้อมๆกันค่ะและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับผมสวัสดีครับ
น้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
เป็นแนวไหนครับบอกสู่ FC ฟังหน่อยครับน้าหน่อย
ก็ฝันครับ ฝัน
ครับ
ไปทำบุญที่วัดนะครับ
ครับไปทำบุญที่วัด
ครับ ไปทำบุญที่วัดวัดอะไรนะวัดโกวิท
วัดโกวิท
วัดโกวิทครับ ไปทำบุญที่วัดแล้วก็ไปไหว้พญานาคครับผม
วัดโกวิทธาราม
ครับผม
ครับผม
ที่เขาสร้างพญานาค
อำเภอเมืองจังหวัดอุบล
ครับผม ก็ไปทำบุญ
ครับ
ทำบุญเสร็จแล้วก็ไปไหว้องค์พญานาคนะครับ
ไปไหว้ปู่พญานาค
ครับผมไหว้องค์พญานาคสององค์นะครับ
ครับ
สององค์ก็ไปไหว้ก็ไปจุดธูปไหว้จุดธูปจุดเทียนไหว้
ครับ
ตกแล้วก็กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านพอประมาณเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนมันฝัน
ครับ
ฝันเห็นพญานาคที่ไหว้อะไรนะครับชื่ออะไรนะที่วัดปูพิษไอ้อะไรแม่ปทุมมาอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้ปู่ศรีสุโธ
ว่าครับปู่ศรีสุโธ
กับ แม่ย่าปทุมมา
ครับแม่ย่าปทุมมา
ครับปู่พญานาคคำชะโนด
ก็เข้า ครับก็เข้าไปในความฝันเลยครับ ครับ
ไปทำบุญนี่เรื่องจริงบ่ครับ
ครับเป็นเรื่องจริงครับ
ครับ
ไปทำบุญมาแล้วก็มานอนฝันเลยครับ
โอ้ไปทำบุญมากลับมานอนฝัน
ครับกลับไปนอนฝันเลยก็ไปไหว้พระตกดึกมาเขาแกมาหานะครับ
ครับ ครับ ครับ
พญานาคมาหาสององค์เลยนะครับ
ครับ
องค์เขียวตัวเริ่มเลยครับ ตัวสำคนเลยครับ
ครับผม
ตัวสำองค์น้ำนะครับ
ครับ
สององค์นะครับ
เท่ากับโอ่งน้ำนี่เนาะ
ครับมาขึ้นอยู่บนหลังคา ขึ้นอยู่บนหลังคาคำคำคำทีนี้ครับแกก็ลงมาครับ ขึ้นมาแกก็ลงมาข้างล่าง ครับครับ อยู่ในความฝัน
ครับผม
เขาบอกโอ้ยเป็นไงถึงยากจนแท้เนาะเราก็ไปบอกว่าโอ้ยไม่ค่อยมีเงินเลย
อืมไปอธิษฐานนั่นน่ะบ่
ไม่ค่อยมีเงิน ครับ ผม ไม่ค่อยมีเงินแกก็ตามมาบอกเดี๋ยวที่มาบอกเลขให้คนนี้นะครับ
โอ้ครับครับครับ
จะมาบอกเลขให้เกี่ยวกันใหญ่เลยสองตัวเกี่ยวกันนะครับ
เกี่ยวกันเลย
เกี่ยวกันสองตัว
ครับ
สององค์เกี่ยวกันใหญ่ มาไอ้พอเที่ยวเสร็จแล้วแกก็ลงมาเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงไม่ยากกับปู่นะครับ
ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ตอนแรกเป็นพญานาค
ครับ
แล้วก็
มา
ลงมาจากหลังคาบ้าน
ครับ
เป็นผู้หญิงมาเลยกับผู้ชาย
เป็นผู้หญิงครับเป็นผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายมาเลย
ครับผม ครับ
แล้วก็สวัสดีเขาเนาะสวัสดีโอ้องค์ปู่ตามมา
ครับ
ให้โชคให้ลาภว่า ตามมา
ครับ
แกก็จะบอกเลขให้นะครับบอกเลขให้ครับ
บอกเลขให้อืม
ผู้ชายก็บอกไอ้องค์ผู้ชายเนาะบอกสามตัว บอก149
ฮะ
บอก149ครับสามตัว
สามตัว149
ครับสองตัวผู้หญิงบอก59
สองตัวบอก59
ครับ5995นะครับกลับกัน
ครับ กลับกันเอาด้วยเนาะ
ครับ บอกหวยเสร็จแล้วโอ้ยืมถูกก็ไปทำบุญอีกนะ ให้ไปทำบุญ หายอีกนะ
ครับ
ซื้อข้าวซื้อของถ้าเกิดออกนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดออกก็ไปไหว้ให้แก
ครับ
แกก็ หายวับเลยอีกหายวับไปกลับวัดอยู่ครับ
อืม
ไปหายวับ กลับไปวัดอีก
ศักดิ์สิทธิ์เนาะปู่สุโธนี่เนาะ
นะครับ ครับผมไปไหว้จุดธูปไหว้ก็นั่นเหมือนกันนะ
ตัวไหนครับตัวไหนครับนั่น
ตัวสามตัวนั้น149ครับผม
149
ครับผม สองตัวก็59ครับผม
สองตัว59
ครับผม
59ครับ
ครับ
บ้านเลขที่น้าหน่วยตัวไหนครับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่นี่14ครับผมบ้านเลขที่14
บ้านเลขที่14 เอาตรงกันเลย
ครับผม 14ครับ14
ตัดเล่นเด้อ
ครับ
FC เอาทองมีสามดาว
ค่ะ
ถามหยังแน่
ผีตานีมาหาหรือยังคะนั่น
โอ้ยังไม่มาเลยครับวันนี้
เดี๋ยวจะ
ยังบ่มา
วันที่อะไรวันที่29ไม่รู้จะมาหรือเปล่า <laughs> งวดนี้
ไม่มาเดี๋ยวไปหาเอง
ค่ะ
ไม่มาก็ไปจุดธูปไหว้
อ่ะเดี๋ยวรอไปคืนนี้ไหม
ยังไม่รู้เหมือนกันครับถ้าเกิดไปก็ไปครับผม
อ่ะ มีโอกาส อ่ะไปก็ไปเนาะ
ไปก็ไป
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายทอด ให้ FC ดูประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2568 กับหนุ่มสระบุรีครับ FC เป็นตัวเลขที่สวยงาม นี่บัวหลายหาง ไม่เยอะ149เลข2ตัว59 59แม่นๆกับน้าหนุ่ยกดไลค์กดแชร์เนาะครับจังไดอีก
ขอบคุณค่ะ
จังไดอีกบาดนี้
ก็ ถ้าเกิดออกวันนี้ก็มาทำบุญด้วยกันเด้อครับ
สาธุสาธุสาธุครับเดี๋ยวจะตามไปถึงวัดโกวิทารามเลย
ครับถ้าเกิดให้หวยวันนี้ ครับผม
ครับผมไป
ค่
ไปทำบุญ
กราบอีกเลย
ะ
ครับ
ครับผม
ไปทำบุญด้วยกันถ้า
ครับผม
เกิดตัวนี้ออกนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับน้าหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดี
น้าหนูขอบคุณ
ให้ร่ำให้รวยนะ
ครับ
ค่ะค่
ครับ
ให้ร่ำให้รวยให้โชค
ะ
ให้ถูก
ให้มานให้มั่งให้มี
งวดนี้เลย
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหน่วยกับท่านผู้ชม ปู่พญานาคบอกเลข149กับ59กับท่านผู้ชม เลข9กับเลข6มันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่นะคะเนาะ149 146 5956ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนขอให้มีโชคมีลาภกับน้าหนุ่ยค่ะก็อย่าเพิ่งฝ่าไปใส่ค่ะอย่าเพิ่งฝ่าไปใส่ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังได๋ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ